สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่อง กู๊ดบายมายไฮแคลอรี ประพันธ์โดย ฟ้ารดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 42 ตอน ตั้งใจลดน้ำหนักอย่างจริงจัง เจรกาให้คำมั่นสัญญาแก่ทุกคนว่า ครั้งนี้เธอจะตั้งใจลดน้ำหนักอย่างจริงจัง เมื่อลดได้แล้วจะไม่ปล่อยให้อ้วนอีกต่อไป ทุกคนต่างพากันให้กำลังใจ ว่าเธอจะต้องทำได้ และให้การสนับสนุนในทุกๆอย่าง เพื่อนทั้งสามตัดสินใจว่าจะไม่ชวนเธอไปปาร์ตี้ในเวลากลางคืน นอกจากปาร์ตี้อาหารเพื่อสุขภาพเท่านั้น นักโภชนาการที่ Goodbye Calorie ได้เอาตารางเกี่ยวกับอาหารในแต่ละวัน ให้เจรกาดู ถ้าเป็นคนทั่วไปเห็นจะต้องส่ายหน้าและโบกมือลาอาหารดังกล่าว คุณจะต้องรับประทานอาหารอย่างเคร่งครัด การลดน้ำหนักถึงจะมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้และทั้งนั้น คุณจะต้องประชาสัมพันธ์กับการออกกำลังกายด้วยนะ ค่ะ ฉันจะไม่เหลวไหลอีกแล้ว ฉันชอบที่นี่ มีครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก มีเต้นแอโรบิก ห้องฟิตเนส เครื่องมือครบทุกอย่าง แล้วก็มีคาดิโอด้วยนะ จากนั้นก็มีโยคะแบบธรรมดาและแบบร้อน มีห้องซาวน่า มีสระว่ายน้ำอีกด้วย ค่ะ Goodbye Calorie ของเรามีทุกอย่างที่สมาชิกต้องการ รวมทั้งห้องพักแบบค้างคืนด้วยนะ โดยเราจะเน้นการลดน้ำหนักแบบธรรมชาติ ไม่มีการผ่าตัดกระเพาะอาหารให้เล็กลง ไม่ดูดไขมัน งดให้ยาลดความอ้วน ไม่มีการฉีดสารเข้าร่างกาย เพื่อให้ผอมเด็ดขาด เพียงแค่สมาชิกปฏิบัติตามขั้นตอน น้ำหนักก็จะค่อยๆลดลงไปค่ะ ฉันชอบตรงที่มีหมอนวดมานวดกระชับสัดส่วนตามร่างกาย หลังจากออกกำลังกายแล้ว ผิวของฉันไม่แตกเป็นรอยเลย เจรกาชื่นชมการทำงานของ Goodbye Calorie ที่มีแต่ความประทับใจและมีสิ่งดีๆที่มอบให้ นักโภชนาการสาวน้อมรับด้วยรอยยิ้มหวานๆ ค่ะคุณวิโรจน์เจ้าของที่นี่ได้ศึกษากับเรื่องนี้เป็นอย่างดี เมื่อก่อนท่านเคยมีน้ำหนัก100 กว่ากิโล จึงพยายามที่จะลดน้ำหนักทุกอย่าง แต่ก็ไม่สำเร็จกระทั่งได้ศึกษาหาความรู้จากที่นั่นที่นี่ แล้วนำมาปรับใช้ ท่านก็สามารถลดน้ำหนักลงได้อย่างปลอดภัย นักโภชนาการชี้ให้ดูรูปผู้ชายท่าทางภูมิฐาน ซึ่งอยู่วัยเดียวกันกับคึกฤทธิ์เจรกาตะลึงเมื่อเห็นรูปร่างของเขา ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเมื่อก่อนเคยอ้วนมากขนาดนั้น ค่ะ มีรูปตอนอ้วนด้วยนะคะ เจรกาเห็นรูปผู้บริหารกู๊ดบายแคลอรี่ทั้งตอนอ้วนและลดน้ำหนักจนสำเร็จ และมีรูปร่างดีเหมือนคนปกติทั่วไป เธอถึงกับทึ่ง ตั้งใจว่าจะทำให้ได้และรักษาระดับเอาไว้ตลอดไป แล้วจะไม่ปล่อยเนื้อตัวให้อ้วนอีกแล้ว ทุกครั้งที่เจรกาออกจากบ้านไปทำงานที่คอนโดมิเนียม เธอจะเอาชุดสำหรับออกกำลังกาย และชุดลำลองสำหรับเปลี่ยนใส่ลงไปในกระเป๋าด้วย เพชรกะลัดได้แต่ภาวนาให้เธอลดน้ำหนักได้สำเร็จ ครั้งนี้ลูกของเราจะลดน้ำหนักได้เหมือนครั้งที่แล้วไหมคะ เธอถามคึกฤทธิ์ที่ยืนมองรถบุตรสาวอยู่ด้วยกัน ได้ยายเจลมีความตั้งใจและมีความพยายามสูง ลดได้แล้วจะรักษารูปร่างสวยๆเอาไว้ได้ไหมคะ ฉันกลัวว่าแกจะกลับไปอ้วนอีกทำให้เหนื่อยที่จะต้องลดน้ำหนัก ฉันสงสารลูกจริงๆเลยนะ ที่ต้องเจอกับความทรมานอย่างนี้ ในความคิดของผม ผมคิดว่าไม่แล้วนะยายเจลคงเข็ดที่จะต้องลดน้ำหนัก ทรมานร่างกายฝืนสังขาร อดอาหารต้องกินของไม่อร่อย คึกฤทธิ์มั่นใจว่าบุตรสาวจะขจัดความอ้วนออกไปได้ และไม่กลับไปอ้วนอีกแล้ว ให้จริงอย่างนั้นเถอะ ถ้ายายเจลทำได้ ฉันคงต้องตายตาหลับ ไม่ห่วงแล้วว่าลูกจะมีชีวิตอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน เข้าบ้านเถอะค่ะ ช่วยฉันคิดเมนูอาหารเย็นของวันนี้ว่าจะทำอะไรให้ลูกกิน นินูคิดว่าคุณผู้หญิงจะต้องทำหมูตุ๋นมีเนื้อผสมมันก้อนโตๆของหวานจะต้องเป็นคัสตาร์ดแน่นอนเลยค่ะ จู่ๆหนูก็โผล่พรวดออกมาจากประตูข้างในทำเอาเพชรกะลัดตกใจจนร้องลั่น ว้ายยายหนู แกมาได้ยังไง ฉันตกใจหมดเลยนะ ทำไมไม่ไปทำงานกับคุณเชลล่ะ วันนี้นี่หนูขอลาครึ่งวันค่ะ ขอซักผ้ากองโตๆกับดูดฝุ่นค่ะ คุณผู้หญิงจะจัดออเดอร์ตามที่นินูบอกไว้หรือเปล่าคะ มาเงกนี่เหอะ ฉันจะให้ลูกงดของมันหวาน แกก็นำเสนอเมนูอยู่เรื่อยเลยนะ พูดมากนัก มานวดขาให้ฉันที เมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง จะว่าไปแล้วคุณผู้หญิงก็ยังสวยอยู่นะคะ ผิวก็ดีไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่ มีหน้าล่ะ ถึงมัดใจคุณผู้ชาย เสียจนอยู่หมัดทะลึ่งแล้วแก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ความสวยของรูปร่างหน้าตาภายนอกน่ะ ไม่คงทน เดี๋ยวก็ล่วงโรยไปตามกาลเวลา สิ่งสำคัญของชีวิตคู่คือความรัก เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา ให้อภัยเมื่อคู่ของเราทำผิด และทำดีมากกว่าความชั่ว เพชรกลัดให้ข้อคิดเกี่ยวกับชีวิตการใช้ชีวิตคู่ แก่หนู ซึ่งก็ทำให้เธออึ้งลดความขี้เล่นลงไปเพราะรู้ว่าสิ่งที่เพชรกลัดพูดออกมานั้นคือความจริงเธอจะจำเอาไว้เมื่อมีครอบครัวจะเอาไปใช้แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีวันนั้นเพราะเธอยังหาแฟนไม่ได้เลย จุนนิสายังคงไปไปมามาระหว่างบ้านกับคอนโดมิเนียมที่เช่าเอาไว้จึงไม่ได้เจอกับเจรกาเพราะเวลาที่เธอเข้ามาเจรกาก็ออกไปข้างนอกทำให้คลาดกันทุกครั้งแต่วันนี้จุนนิสาตั้งใจจะมาว่ายน้ำที่คอนโดมิเนียมในช่วงสายๆจึงได้เจอกับเจรกาที่ยังคงทำงานเงียบๆครั้งแรกที่เธอเห็นถึงกับผงะต่อไขมันส่วนเกินที่พอกพูนตามร่างกายของหญิงสาวเธอยกมือขึ้นขยี้ตาแล้วมองอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่าตาไม่ฝาดแล้วก็เห็นภาพเดิมก็คือเจรกาอ้วนกลมแม่นี่กลับมาอ้วนอีกแล้วเมื่อก่อนยังผอมอยู่เลยมันอะไรกันนะยุบยุบพองพองหรือว่ากินยาลดความอ้วนดีนะที่ไม่เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้สถานลดน้ำหนักของคุณพ่อเราหญิงสาวคิดว่าเมื่อก่อนเจรกาผอมเพราะรับประทานยาลดน้ำหนักเมื่อหยุดยาน้ำหนักจึงดีดขึ้นมากลายเป็นสาวอ้วนเหมือนเดิมด้วยนิสัยผูกใจเจ็บเมื่อครั้งเจรกาปฏิเสธเป็นพรีเซนเตอร์จุนนิสาจึงเข้าไปหาเพื่อที่จะพูดเยาะเย้ยให้เจ็บใจสวัสดีค่ะน้องเจลอ๋อพี่จุ้ยสวัสดีค่ะไม่ได้เห็นนานเลยนะคะพอดีพี่ยุ่งยุ่งอยู่ที่เบิร์นแคลอรี่น่ะแล้วนี่เจลไปทำอะไรมาจ๊ะรู้สึกตัวโตขึ้นครั้งแรกที่เห็นคิดว่าไม่ใช่น้องเจลเสียอีกเจรการู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่หวังดีต่อตัวเองพูดแบบนี้ถือว่าเป็นการเสียมารยาทมากแต่เธอไม่เก็บเอามาคิดให้ทุกข์ใจเจลคงตามใจปากมากเกินไปค่ะตอนนี้กำลังลดลดอยู่พี่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าเดิมหรือเปล่านะเพราะน้องเจลเป็นคนที่มีโครงร่างใหญ่อยู่แล้วยังไงก็ขอให้สำเร็จนะแต่อาจจะใช้เวลานานมากบางทีอาจจะเป็นปีหรือหลายปีกระซิบนิดนึงนะถ้าอยากผอมเร็วสวยเร็วก็ต้องที่เบิร์นแคลอรี่ค่ะขอบคุณนะคะพี่จุ้ยเจรกาอยากจะบอกจุนนิสาว่าเธอได้สถานที่ลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยแล้วและไม่ขอเสี่ยงกับสถานลดน้ำหนักอย่างเบิร์นแคลอรี่ถ้าเธอพูดอย่างนั้นจริงๆก็คงมีศัตรูเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ใครจุนนิสานั่นเองการกลับมาลดน้ำหนักที่กู๊ดบายแคลอรี่ของเจรกาในครั้งนี้เธอมีความตั้งใจจริงและปฏิบัติตามคำแนะนำของนักโภชนาการและเทรนเนอร์ทุกอย่างไม่บ่นเมื่อเห็นอาหารในจานและรับประทานอย่างมีความสุข บางวันหญิงสาวมานอนค้างที่นี่เพื่อที่จะทำการลดน้ำหนักตามคอร์สที่ให้ได้ผลดียิ่งขึ้น โดยเธอเป็นผู้กำหนดวันมาค้างและขอตารางปฏิบัติตนในการลดน้ำหนักของแต่ละวันไปทำที่บ้านอีกด้วย เมื่อคืนเจรกามานอนค้างที่ Goodbye Calorie เหมือนกับสมาชิกคนอื่นๆ เธอรู้สึกพอใจ ห้องที่สะอาดและสะดวกสบายด้วยการตกแต่งแบบธรรมชาติ บ้านพักเป็นบ้านดินทำให้มีความเย็น โดยไม่ใช้เครื่องปรับอากาศทำให้นอนหลับสบายจนถึงรุ่งเช้า หญิงสาวตื่นมาตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ หลังจากทำกิจวัตรส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งอยู่ที่ห้องรับรอง ซึ่งมีสมาชิก 20 คน นักโภชนาการคนเดิม และครูสอนเต้นแอโรบิกก็คอยต้อนรับอยู่เช่นกัน สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันดีใจที่พวกคุณให้ความไว้วางใจและมานอนค้างที่นี่ แม้ว่าจะเป็นแค่คืนเดียวก็ตาม แต่ก็ทำให้ได้สิ่งดีๆ ให้ร่างกายของเราหลายอย่าง เรามาเริ่มต้นด้วยการดื่มน้ำเปล่าก่อนนะคะ คนละ2แก้วนะคะ ค่อยๆดื่มค่ะ เจรการับแก้วน้ำจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งทำหน้าที่แจกจ่ายน้ำเปล่าให้แก่ทุกคน เธอรู้ถึงตารางการเริ่มต้นใช้ชีวิต เวลา 7:00 น.จะต้องดื่มน้ำ การดื่มน้ำเปล่า2แก้ว ก่อนรับประทานอาหารมื้อเช้า โดยดื่มก่อนที่จะรับประทานประมาณ 30 นาที นอกจากจะช่วยให้ร่างกายสดชื่นแล้ว เมื่อมีน้ำในกระเพาะจะช่วยให้รู้สึกอิ่ม และรับประทานอาหารได้น้อย หลังจากเจรกาดื่มน้ำเรียบร้อยแล้ว จึงนั่งพักอยู่ครู่หนึ่ง ครูสอนเต้นแอโรบิกก็ได้ให้สมาชิกทุกคนไปที่ลานกว้างด้านหน้า สอนให้เต้นแอโรบิก ซึ่งใช้เวลาประมาณ 15 นาที แต่ก็เรียกเหงื่อได้พอสมควร ล้างมือ ล้างหน้า เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เราจะเตรียมตัวรับประทานอาหารมื้อเช้ากันค่ะ เสียงนักโภชนาการสาวบอกแก่ทุกคน เจรกาได้ยินดังนั้น ก็พาร่างอ้วนๆตรงดิ่งเข้าไปในห้องน้ำและทำความสะอาดใบหน้า แขน ฝ่ามือ แล้วออกมาที่ห้องรับประทานอาหาร จึงเห็นอาหารจัดวางไว้เป็นชุดๆ ประกอบด้วยโจ๊กข้าวกล้อง เนื้อปลา ส่งกลิ่นหอมฉุย1ถ้วย น้ำเต้าหู้งาดำ ไม่ใส่น้ำตาล1แก้ว พุทราแอปเปิ้ล1ผล น้ำเปล่าดื่ม ได้ที่ตู้สำหรับทำน้ำเย็น เจรการับประทานทุกอย่างจนหมดเกลี้ยง ใจจริงเธออยากจะขอเพิ่มอีก เพราะติดใจในความอร่อย แต่รู้ว่าไม่ได้ จึงตัดใจลุกขึ้นมา เดินย่อยอาหาร และได้ยินเทรนเนอร์คนหนึ่งพูดว่า ให้พักครึ่งชั่วโมง เราจะไปว่ายน้ำกัน ขอให้ทุกท่านเตรียมใส่ชุดว่ายน้ำรอเอาไว้เลยครับ เจรกาได้ยินดังนั้น ก็เข้าไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำในห้องพัก ซึ่งเป็นชุดแบบวันพีซและมีกระโปรงคุมโคนขาอ่อน ป้องกันความอวบใหญ่ ไม่ให้ใครเห็น ซึ่งเป็นชุดที่เชยมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อน เธอไม่สนใจตัวเอง เวลาไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ จะใส่ชุดว่ายน้ำแบบทูพีซโชว์ความเซ็กซี่ของตัวเอง อย่างชนิดที่เรียกว่าจัดเต็ม และไม่สนใจสายตาผู้คนที่มองอย่างตื่นตะลึง ต่างจากตอนนี้ เธอรู้ว่าควรที่จะต้องปกปิดเนื้อส่วนเกิน และเกรงใจสายตาคนที่มองเห็นเนื้อปูดเป่งเกินความพอดี เมื่อสมาชิกทุกคนพร้อมแล้ว เทรนเนอร์ซึ่งดูแลการออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำให้ทุกคนลงไปในสระซึ่งมีขนาดใหญ่ พร้อมกับบอกถึงประโยชน์ของการว่ายน้ำว่า การว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง ที่ทำให้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายเหล่านั้นกระชับ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขน ต้นขาทรวงอก หน้าท้อง และยังช่วยในการบริหารปอดได้ดีอีกด้วย การว่ายน้ำช่วยเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายของเราได้ดีครับ เจรกาชอบการว่ายน้ำอยู่แล้ว จึงว่ายในท่าที่ถนัดวนเวียนไปมารอบๆสระและรู้สึกเหนื่อย จึงหยุดพักและว่ายต่อไปอีก กระทั่งเทรนเนอร์บอกให้ขึ้นจากสระเธอจึงค่อยๆ เอามืออวบใหญ่โหนราวข้างสระขึ้นมาด้วยแข้งขาสั่นๆ หลังจากพักหายเหนื่อยจากการว่ายน้ำพนักงานได้เอาน้ำส้มปั่นมาให้ดื่มหนึ่งแก้ว เธอรับรู้ถึงความสดชื่น และมีความสุขที่ได้มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ระหว่างรอรับประทานอาหารมื้อกลางวัน เธอเอานวนิยายแนวโรแมนติกคอมเมดี้มาอ่าน เพลิดเพลินไปกับตัวอักษร กระทั่งได้เวลารับประทานอาหารมื้อกลางวัน ทุกคนอย่ายี้เมนูอาหารของเรานะคะ แม้ว่าหน้าตาจะไม่ค่อยน่ารับประทาน แต่ว่ามากด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และไขมันต่ำค่ะ เหตุสามอย่างผัดไก่กับข้าวกล้องสีนิล เจรกาเอ่ยขึ้น ทุกคนหันมามองเป็นตาเดียวกัน คงสงสัยว่าผู้หญิงท่าทางทันสมัยอย่างเธอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหาร คุณเจลรู้ด้วยหรือคะ นักโภชนาการสาวถามขึ้น ด้วยท่าทางแปลกใจไม่น้อย แหมเห็นฉันแต่งตัวเปรี้ยว บ้าแฟชั่น แต่ก็เป็นผีบ้านผีเรือนนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ แม่บ้านแม่เรือนค่ะ หญิงสาวแกล้งพูดผิด จึงเรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนได้เป็นอย่างดี คุณเจลตลกจัง สมาชิกสาวร่างใหญ่วัยไล่เลี่ยกับเธอ หันมาชม พร้อมกับยกมือปิดปาก และหัวเราะอีกครั้ง ก็มีบ้างค่ะ ฉันชอบกินและสาระแนสอดรู้เวลาที่แม่ทำกับข้าวให้กิน อย่างแอปเปิลเขียวและแดงนี่ คุณรู้ไหมคะว่ามีประโยชน์อย่างไร ถ้าไม่รู้ ฉันจะบอกให้ค่ะ หญิงสาวชี้ไปที่ถ้วยแอปเปิลสีเขียวแดงที่หั่นเป็นชิ้นๆ ให้สมาชิกดู พร้อมกับบอกว่าเป็นสุดยอดของผลไม้สำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก แอปเปิลมีคุณสมบัติในเรื่องการลดคอเลสเตอรอลและไขมันที่สะสมตามร่างกาย ช่วยระงับความหิวที่เกิดขึ้นได้ดี เสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมๆกัน หลังจากเจรกาพูดจบ เธอลุกขึ้นยืนแล้วโค้งคำนับ จากนั้นนั่งรับประทานอาหารจนหมด ระหว่างนั้นเทรนเนอร์ได้บอกว่าเวลา บ่ายโมงครึ่ง จะให้ออกกำลังกายในห้องฟิตเนส ใครจะลดน้ำหนักส่วนไหนให้เล่นเครื่องนั้นไป เจรกามีประสบการณ์สำหรับการใช้เครื่องลดน้ำหนักเกือบทุกอย่าง เธอรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรก่อน โดยเธอตั้งใจว่าจะวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้า ฟิตเนสบอร์ด เพื่อความกระชับและเพิ่มความแข็งแกร่งของหน้าท้อง เมื่อถึงเวลาการออกกำลังกายรอบบ่าย เจรกาก็ขึ้นไปอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้าอย่างช้าๆ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 15 นาที จากนั้นได้ออกกำลังกายด้วยการฟิตเนสบอล เทรนเนอร์ให้เธอนอนหงาย โดยกางลำตัวของเธออยู่ข้างบนลูกบอล เท้าทั้งสองข้างกางออกกว่าสะโพกเล็กน้อย แล้ววางเท้าลงกับพื้น จากนั้นเขม่วหน้าท้อง พร้อมกับเกร็งสะโพก มือทั้งสองข้างประสานกัน และวางไว้ใต้ลำคอ ค่อยๆยกศีรษะให้สูงพอกับไหล่ และให้พ้นจากลูกบอล มือทั้งสองข้างก็ยังคงวางซ้อนกันบนศีรษะขึ้นไปด้วยเช่นกัน โดยทำช้าๆ ขณะเดียวกันให้หายใจเข้า จากนั้นกลับไปอยู่ในท่าเดิม คือนอนบนลูกบอล พร้อมกับหายใจออก ซึ่งเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ดี และทำท่านี้ซ้ำไปซ้ำมาเป็นเวลา 10 นาที แต่เจรกาทำได้แค่ 4 ครั้งเท่านั้น และรู้ว่ายกน้ำหนักตัวไม่ไหว จึงนอนพักก่อนแล้วทำใหม่อีกครั้ง การออกกำลังกายในห้องฟิตเนสทำให้เจรกาเหนื่อย อ่อนเพลีย จึงหันมานั่งสมาธิและเดินจงกรม โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาบอกถึงการปฏิบัติให้อย่างถูกต้อง จากเมื่อก่อนเธอไม่เคยสนใจที่จะเรียนรู้ในเรื่องนี้ หลังจากเคยนั่งเมื่อครั้งที่แล้ว เมื่อมาย้อนอดีตด้วยการนั่งสมาธิอีกครั้ง ก็รับรู้ถึงความสงบของจิตใจ เมื่อรู้สึกเบื่อ เธอจึงเดินจงกรม โดยปฏิบัติเพื่อความสงบของจิต เริ่มจากถอดรองเท้าออก แล้วยืนขึ้น เท้าขวาเดิน ตามด้วยเท้าซ้าย ย่างตามไปด้วย ยกเท้าขวาแล้วเหยียบลง เท้าซ้ายดำเนินตามไปอย่างช้าๆ เจรกาเดินรอบๆต้นไม้ใหญ่ที่มีความร่มรื่นจึงรับรู้ถึงความเย็นสบาย การเดินจงกรมได้จบสิ้นลงแล้ว เจรกาเข้าไปพักผ่อนในห้องตามอัธยาศัย เธออ่านนวนิยายอีกครั้งแล้วนอนหลับไป1 ชั่วโมง แล้วก็ได้เวลาอาหารมื้อเย็นในเวลา 17.00 น.เมื่อก่อนถ้าเป็นเมนูนี้เธอจะเมินหน้าหนีไม่ชอบอาหารที่มีผักเป็นส่วนประกอบมากเกินไป แกงส้มกุ้งผักรวมนั้นกับข้าวกล้อง1ถ้วยเล็กๆ ฝรั่ง1ผล และก็น้ำเปล่า เธอรู้ดีว่าหลังจากรับประทานอาหารมื้อเย็นแล้ว จะต้องมีการเล่นโยคะกับนวดตบท้าย เธอจะเก็บเสื้อผ้าแล้วเดินทางกลับบ้าน ก่อนที่จะเล่นโยคะ พนักงานก็เอาน้ำเก๊กฮวยอุ่นๆ มาให้ดื่ม1แก้ว เราจะเล่นโยคะในท่าที่กระชับหน้าท้องนะคะ ทุกคนพร้อม พร้อมค่ะ พร้อมครับ สมาชิกทุกคนตอบรับเป็นเสียงเดียวกัน เจรกาซึ่งสวมเสื้อกล้ามกับกางเกงผ้ายืดขา3ส่วน ได้เข้าแถวรวมอยู่กับคนอื่นๆ โดยเว้นระยะห่างเอาไว้1ช่วงแขน การฝึกโยคะได้เริ่มขึ้น โดยการนั่งสมาธิ เหยียดแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้าให้สุด โดยขนานกับพื้น ระหว่างนั้นก็หายใจเข้าช้าๆ ตามด้วยหายใจออก พร้อมกับยกขาทั้งสองข้าง ให้ลำตัวเป็นรูปตัววี แล้วค้างเอาไว้อย่างนั้น ประมาณ 20 วินาที แล้วจึงลดขาลง ครูสอนโยคะบอกว่า ท่านี้นอกจากจะช่วยลดและกระชับหน้าท้องแล้ว ยังทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องกับต้นขาแข็งแรงอีกด้วย การฝึกโยคะผ่านพ้นไปแล้ว ทุกคนได้เข้าไปในห้องเล็กๆสำหรับนวดก็มีหมอนวดแผนไทยมารออยู่แล้ว เจรกาชอบมากในช่วงเวลานี้ หมอนวดอายุประมาณ 50 ปี แต่งตัวสะอาดสะอ้าน ได้นวดตามเนื้อตัวของเธอ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขสดชื่นมาก ระหว่างนั้น เธอนึกถึงการใช้ชีวิตในสถานบันเทิงในยามค่ำคืน เธอเสียดายเวลาที่เสียไป แทนที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขแบบนี้ เธอคิดว่าจะชวนเพื่อนทั้งสามมาที่ Goodbye Calorie ซึ่งเปิดรับทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องมาออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนัก แม้ว่าจะไม่อ้วนก็มาพักผ่อนร่างกาย เติมเต็มความสุขให้แก่ชีวิต ในความรู้สึกของจรกาบอกว่าเป็นสถานที่มีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด แต่ได้รับประโยชน์มากที่สุด